อ่ะ
โอ้จับกระหล่ำด้วย
เพื่อนไทยเพื่อนเธอ
จับกระหล่ำด้วย
อยู่เมืองแฟชั่นเราก็ต้องไปพาไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแฟชั่นจะไปเฮ
เราได้รับบีบมา นั่นก็คือเนื้อวัว <laughs> ไม่ใช่ ให้ออกไปถ่ายอิล้าอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทำตามแบบอิล้าทำนะคะฮ่าเหมือนปะน้องหมาน่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวเขาไม่เห็นเท้าอ่ะ ถ่ายเท้าอีกรอบ
อากาศดีมากเลยค่ะ <laughs> โอ้ sorry sorry สวัสดีค่ะส้มๆค่ะ
ทุกซีนเลยนะทำเหมือนไม่ได้นัดกัน
ทุกสิ่ง แต่เรานัดกันนะวันนี้
<laughs> นัดกันนะ
ยังไงคะยังไงโอ๊ย
ยังไงทำไมเป็นอะไรทำไมใส่แว่นตา
ใกล้ไปอ่ะใกล้ไปนะคะ episode นี้ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตอนนี้เราอยู่ที่ Madison Square Park ค่ะ สรุปน้ำพุ่งออกมา
โอ้จับกระหล่ำด้วย
เพื่อนไทยเพื่อนเธอ
จับกระหล่ำด้วย ผู้ชายตักไปแล้วหนึ่ง
สวยจริงสวยจริงนั่นโดนตัก
ลมมา ให้มันสวยๆเหมือนในหนัง
ลงมา
จะตีเหรอเมื่อกี้
นี่เหมือนแบบมีเสื้ออยู่ตัวเดียว มีตัวเดียวจริงๆหรือเปล่า
ขอกราบบริจาค donation ได้นะคะ ไม่มีบ้างเลยเนาะแบบคลิปไหนจะพากินหรูอยู่สบาย
คนปกติเขาก็กินตามร้านอาหารแต่เรานี่
ไม่ปกติ
ไม่ปกติเราก็ต้องกินในสวนเราอยู่ที่
คือเราคานได้เหรอ
Shake Shack สาขาแรกเลยนะคะ original ที่ Madison Square นะคะ
อย่างงี้วะ
และอันนี้
เห็นปะ <laughs> แซ่มาจากกำจึงแล้วมึงเรื่องนึกถึงเรื่องตุ๊กขึ้นมาแซ่อย่างเงี้ยเลยนะเขาจอยอยู่
ไม่ใช่อ่ะ ใช่ต้องจุดมันเหนื่อยถึงมันจะ ตรงนี้นะคะข้างหน้าของเราก็คือ Flatiron ค่ะ แต่ตอนนี้เขากางมุ้งไว้อยู่นะคะเพราะว่าคนในตึก complain ไว้ว่ายุงเยอะนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอิตาลีนะคะจริงๆอะข้างบนนู้นนะคะจะมี rooftop ค่ะจะเป็น rooftop ที่แบบขายอาหารอิตาเลียนแต่ตอนนี้ปิดนะคะโควิดแต่ข้างล่างเปิดอยู่เป็นแบบ grocery ของอิตาเลียนเวลาเราอยากจะแบบว่าซื้ออาหารเพื่อไปทำ Italian food อย่างเงี้ยที่เนี่ยก็เป็นที่ must to come นะคะไม่ว่าจะเป็น white truffle black truffle หรือจะเป็น Arancini Barucci แล้วก็ซาเบเฮ่นะคะตรงนี้มีขายหมดเลยค่ะ
สวัสดีเฮ้เหรอ
ซาเบเฮ่ก็มีค่ะ
วันนี้จะพาไปไหนเนี่ย
วันนี้ก็
พาไปขอทานเหรอแต่เป็นตาวะ
ไม่ใช่
ตาดำ
วันนี้ก็จะเป็น episode ที่มีประโยชน์นิดนึงคือว่าอยู่เมืองแฟชั่นเราก็ต้องไปพาไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับแฟชั่นวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปซื้อผ้าแล้วเยี่ยมชมตลาดผ้าหรืออีกชื่อหนึ่งที่เราคุ้นกันก็คือ
เฮ้ย สำเพ็ง
ฮะ อ๋อ Yes, it is camera.
Say hi.
Yeah. Say hi. Yeah.
รวนมาก
จอยมาจะพาไปชมตลาดผ้านิวยอร์กหรือสำเพ็งพาหุรัดในนิวยอร์กนั่นเองนะคะ
เฮ้ย
เป็นที่unseen มาก คนปกติมาเขาก็ไม่ไปกันหรอกไปตลาดผ้าไปทำไม
เออ
แต่เราจะไปซื้อผ้าเพื่อทำชุดหน้าหนาวที่เราแบบที่มัน unique one of a kind มีชิ้นเดียวในโลกอย่างเงี้ย
เพราะไม่มีชิ้นอื่นที่เขาจะตัดแล้ว ไม่มีใครตัดแบบนี้แล้วอย่างเงี้ย
เออไม่มีใครตัดแบบนี้ใส่แล้วทุกคนต้อง ว้าว
พูดไปด้วยปั่นจักรยานไปด้วย
แนะนำจักรยานใหม่ <laughs> จักรยานใหม่จะมีสีดำติดอยู่นะคะ เพราะมันจะเป็นไฟฟ้า แต่ถ้าแบบนี้ไม่มีต้องปั่นเอง แบบนี้จะมีแรงช่วยปั่น แต่วันนี้เราจะไม่นั่งนะคะ เราจะเดิน
แล้วพูดเพื่อ
มาเจอผัวแล้วนะคะ ผัวเราก็ทำช่องเดียวกันนะ
ตากล้องเหมือนกันเออ
เออสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กินข้าวหรือยัง
<laughs> เออ
ถึงแล้วค่ะ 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 ตอนนี้เราก็อยู่ที่Garment District นะคะ ก็หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสำเพ็งพาหุรัดแมนฮัตตันนิวยอร์กนี่เองค่ะ
อ๋อ ถึงว่ามันเป็นกระดุม
ใช่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าใครมาแล้วลูบเข็ม
เป็นมีความกระดุม อ่ะมีเคมีทริค
จะ มีที่
จะได้
มา
จะโดนเสียบ
ลูบเข็ม ตอนนี้ไม่ข้างก็เป็นโควิด
<laughs>
มาลูบเข็มนะคะ จะโดนเข็ม
อ๋อจะโดนเข็มเย็บ
เยี่ยมแค่แต่ถ้าใครอยากโดนเร็วเหมือนจากซิงเกอร์
<laughs>
ก็แนะนำให้มาลูบคุณลุงบอลเลอร์นะคะ
อ๋อจักจึกจักจึกจักอย่างนี้เลยนะ
เนี่ยลูบลงเห็นไหม
อ๋อคุณลุงสวัสดีค่ะ
ค รั้งหนึ่งแมนฮัตตันคือเป็นที่เย็บผ้ามาก่อนนะจ๊ะตึกราบ้านช่องแถวเนี้ยจะเป็นที่เย็บผ้า แต่เดี๋ยวนี้เรื่องด้วยราคาในแมนฮัตตันตึกต่างค่าเช่าอะไรก็แพงหมด เขาก็ได้ย้ายการผลิตไปที่ต่างประเทศประเทศอื่นเรียบร้อยแล้ว
อ่าแต่หน้ากากสวยนะ
ใช่ไหม เออ
เออกันโควิดทำเองปะเนี่ย
นี่ทำเอง
จริงปะเนี่ย
เนี่ยพิมพ์นี่อะไรนะ แป้งข้าวเจ้า เนี่ยพิมพ์ลาย
<laughs> โอ้ยพูดไปเรื่อย วะหมุน ไปไหน <laughs> อ๋อนี่เป็นร้านผ้าหมดเลย
ใช่ นี่ก็คือ แมนฮัตตันนะคะ ร้านผ้า
อ๋ออุ๊ยเหมือนร้านบ้านเราเลยจริงๆนะ
ใช่ ก็เหมือนบ้านเราเลย แต่ค่าเช่าที่นี่คือเดือนละหลาย
เออ ถึงว่าผ้ามันแพงเนาะ
เออ
ไปต่อ
ต่อนะคะ ร้านนี้ค่ะซิล
ปิดแล้วเหรอ
แล้ว
<chuckles> ต้องมีรหัสผ่านเหรอ
อ๋อโอเค I just get some zip
หึ
ถามได้อ๋อ
นี่คือเลือกซิปเหรอ
ใช่ซื้อซิปเอาไปทำกระโปรงนะคะ เดี๋ยวก็นี่สี
อื ม
Yeah, thank you.
อ๋อเป็นร้านผ้าแบบ จริงจังมาก
สำหรับใครนะที่เป็นแฟนของ Project Runway
อะ
ก็ต้องแนะนำที่นี่เห็นไหมวิวบรรยากาศคล้ายๆกับที่เราเห็นในรายการนะคะ
เออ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  อ่า
ก็ที่มูดนี่แหละค่ะตอนที่เขาถ่ายทำรายการเขาก็จะมาที่นี่มาซื้อผ้าที่นี่
อ่า
มีงบจำนวนจำกัดแล้วก็ตัดเย็บ
ไหนลองเล่าสิว่าแม่เรียนที่ไหนอะไรยังไง
เรียนแฟชั่นดีไซน์ค่ะที่ Parsons นะคะก็คือว่า
อ่า แล้วภาษานี่คืออะไรอะแม่
Parsons ก็คือโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนใน The New School นะคะซึ่งเป็นโรงเรียนแฟชั่นของนิวยอร์กชื่อดังอีกอันหนึ่งถ้าจะเรียกได้ว่าก็จะเป็นแบบ top 5 ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะโรงเรียนแฟชั่นจริงๆ
ฮะ top 5 เลยเหรอ
top 5 ของโลกเลยนะคะจริงๆ
เฮ้ย ดูดีมีการศึกษาแล้วเนี่ย
ใช่ศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้ที่ดังๆก็มี มาร์คจาคอบ
อ๋อ
แอนนาซุยอเล็กซานเดอร์แวงก็เรียนจบจาก
อืม
Parsons เหมือนกันค่ะ
โอ้ยแล้วก็สเตลล่าคนต่อไป
ใช่ค่ะ
รู้จักกับเขาไหมสามคนนั้นอ่ะ
รู้จักนั่งข้างกันเลย
เลยเหรอแล้วเขารู้จักเราวะ
เขาไม่รู้จัก
อ้าว
<laughs> อย่างถ้าพูดถึงดีไซเนอร์ไทยเนาะที่จบจากที่นี่นะคะก็คือพี่หมูอาซาวา
เอ้ยพี่หมูอากาซ่าเอ้ย
พี่หมูอาปาก้า
<laughs> ถูกแล
ไม่ใช้
วเดี๋ยวเขาด่าเอาชอบเล่นชื่อกู
่ พี่หมูอาซาวานะคะหนึ่งในดีไซเนอร์ที่นี่ชอบมาก
เออ เอ้ย
ก็จบจากที่นี่เหมือนกันค่ะ
อ๋อจบจากที่เดียวกัน
ใช่คอร์สเดียวกันเลย
นี่เหมือนได้ยินเสียงมีมิเทา
ไม่ได้ยินเสียงมันไม่เท่าหรอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แขกรับเชิญสวัสดีค่ะ
อุ้ยแต่งตัวเป๊ะมาก
ผ้าที่นี่แพงมากอยากให้ผ้าที่นี่ราคาแบบพาหุรัดโอเคปะผ้าที่นี่แบบหลาหนึ่งซื้อผ้าพาหุรัดได้หมวดหนึ่ง
สุด จริง
ไม่ไหวแล้ว ปะค่ะงั้นเราจะต้องไปู
ด การแต่งตัวของนางแบบนะคะ
อื ม
อะไรอ่ะ
อะไร งูเราต้องมีงู
อุ้ยงู
บ่งบอกว่าฉันมีงูนะ
ไอ้ มีงูกี่ตัวคะ
อ่ะแล้วกลับมาโรงเรียนอีกแล้วเวลาสอบเข้าสอบเขายากปะ
ก็คือนี่บอกเลยว่าเตรียมตัว portfolio 2 ปี
เออเต็มตัว จริงปะเนี่ย
ใช่เตรียมตัวฝึกเย็บเตรียมตัววาดรูปแล้วก็ทำเขาจะมี requirement ว่าต้องเอาอะไรบ้าง
อ๋อ
นี่เตรียมตัว2 ปีเพื่อที่จะได้ถูกเลือกเข้ามาเรียนที่นี่
โอ้ยินดีด้วยนะคะแล้วก็จบแล้วเป็นบัณฑิตใหม่ป้ายแดง
ขอบคุณค่ะจบแล้ว บัณฑิตใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ
เฮ้ ยซิงซิงเลย
ซิงซิงค่ะ
แต่ตัวไม่ซิง
อ๋อซิงหมดนะคะว่าไป
<laughs> อ๋อซิงหมดเหรอ
ถือพรหมจรรย์
<laughs>
Ferragamo
อ๋อนี่เป็นผ้าแบรนด์เลยว่างั้น
ใช่ คือซับในของแบรนด์นี่ซับในสุดนะนี่มีอะไร Yves Saint Laurent
ยิบเออยิบซอง
Valentino เห็นปะ อันนี้ก็ซับใน
ก็คือเป็นผ้าเดียวกันกับที่วาเลนติโนใช้ว่างั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> แต่เขาว่างั้นน่ะเราก็ต้องว่าตามเขาแต่เห็นไหม
อ๋อโอเคเขาเขียนไว้ให้แล้วเนาะ
อิตาเลียน
สวัสดีค่ะสเตลล่า
สวัสดีค่ะ
ปิดหน้าปิดตานะคะพูดสิ
กลัวไงกลัวกลัว
<laughs> อ่ะมาแล้วอยู่ไหนเอ่ย
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Fab Scrap ค่ะ
แฟบสแกปคือ
Fab Scrap ก็คือเป็น shop ที่เวลาดีไซเนอร์ผ้าหรือ fabric ที่ไม่ใช้แล้วอ่ะทิ้ง แล้วก็เหมือน
อืม
donate ให้กับร้านนี้
อ่า
ก็เป็นแบบรีไซเคิลผ้าหรือหนังต่างๆ ของทุกอย่างจะเป็นรีไซเคิลหมดเลยนะคะ
นี่นะคะ อุ๊ยราคาถูกด้วย
ใช่ ก็เป็นตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งที่เวลาต้องการซื้อของแบบราคาไม่แพงอะที่นี่ก็จะเป็น
เป็นแบรนด์ดังไหมแม่
ก็มันมีหมดเลย มีทั้งแบรนด์ดังและไม่ดังเนาะ แต่มันก็มีจำกัดซื้อมาหมดแล้วก็คือหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสมมติว่าตัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วอีกครึ่งหนึ่งต้องเอาเพิ่มอย่างเงี้ยเอามาจากไหนอ่ะ
ใช่ ใช่ ก็คือหมดแล้วไม่มีแล้ว
หาอย่างอื่นมาใส่เพิ่มเอง
นี่คิดว่าถ้าทำขายปริมาณเยอะๆอะอาจจะไม่เหมาะ
อ่า
แต่ถ้าอยากจะทำชุดที่แบบ unique one of a kind อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นี่ว่าที่เนี่ยเหมาะสม หรือว่าเอาไปขึ้นตัวอย่างทำใส่เองทำเป็นของขวัญให้คนอื่น ที่นี่ก็น่าจะเหมาะสม
โอ้ยบ้านหนูก็ไปเช็ดพื้นเช็ดน้ำเช็ด อะไรหมดแล้ว
อ๋อไม่ได้ เราต้องทำของที่คนไม่ต้องการให้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการใหม่เพื่อช่วยลดโลกร้อนนะคะ เราต้องช่วยเหลือในการรีไซเคิล
ช่วยเหลือด้วยการไม่ใส่เสื้อผ้า <laughs> แม่อย่าพูดไปเรื่อยไม่มีหรอก
มีจริงๆเนี่ยเอาดู
เป็นตุเป็นตาเดี๋ยวก็เข้าซาร่าไปซื้อไปชุดมาใส่ให้เขาดู
มา กลับบ้านกันค่ะทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะกับสตูดิโอของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับน้องซินดี้ จูดี้ และก็คารี่ค่ะ สามน้องนะคะจะมาช่วยเราทำเสื้อผ้าในวันนี้นะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่าตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย แล้วชุด winter ของเราจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูเลยค่ะ ปรับสภาพผิวหน้ากันนะคะ ให้มันเป็นแบบ สดชื่นอยู่ตลอดกลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ สรุปดีไซเนอร์เนาะดีไซน์ผ้าเนาะอันดับแรกนะคะก็ต้องมาสเก็ตกันก่อนนะคะ ว่าเราอยากจะให้ ชุดของเรานะคะออกมาเป็นยังไงนะคะ
อ่ะไหนดูสิคะเราจะมาเริ่มแฟชั่นโชว์กันเห็นบอกว่าตัดชุดจะมาเดินบงเดินแบบนี่ก็จัดเวทีรอแล้ว
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อ๋อมาแล้วเหรอไหนคะ โอ้ ตัดเองหมดเลยเหรอเนี่ย
ไม่แค่เสื้อคลุม
อ๋อ
ไม่อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง
<laughs> อ๋อมีอีกชิ้นหนึ่งโอ้เป็นดีไซเนอร์เองเป็นนางแบบเองนะคะ อันนี้อีกหนึ่งชุดเหรอคะ
อันนี้อีกหนึ่งชุดค่ะ อันนี้เดรสชุดเดรสที่ทำมาจากวูลนะคะ
อืม
จากผ้าที่มีจำกัดนะคะ เราก็ทำให้เป็นแบบชุดเดรสหนึ่งชุดนะคะ เต็มตัว
เออสวยมาก ตัดเองเย็บเอง
ตัดเองเย็บเองนะคะ ชุดนี้จบปะเนี่ย
ไม่จมไม่จม เฮ้ย สวยนะ
หมดปัญหาเรื่องซิปกวนใจต้อง
ปกติเห็นตัดทีชุดแตกซิปแตกเอาหมด เป็นนักเรียนแฟชั่นที่ตัดชุดได้จริง
ตัดชุดได้จริงใส่ได้จริง
ตอนแรกงงมาก เอ๊ะ เป็นใครมาจากไหน อ๋อ ตอนนี้รู้แล้วนะคะ
รู้แล้วนะ
<laughs>
โอ๊ยแต่คิวกิน
แล้วชุดนี้ได้ inspiration มาจากไหนคะ
ชุดนี้ได้ inspiration มาจาก Four Leaf Clover นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าใบไม้สี่แฉก
อ่า
เพราะคนก็เชื่อกันเรื่องโชคลาภอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าใครเดินไปเจอใบไม้สี่แฉกก็จะถือว่า lucky in love lucky in game ว่างี
<laughs> อื้
ได้แล้ว
มอ่ะแล้วถ้าน้องๆแบบว่าอยากจะสอบถามนู่นนี่นั่นทัก inbox มาพี่จะตอบไหมครับ
ว่าถ้าน้องๆ คนไหนสนใจอยากมาเรียนที่นิวยอร์กมาเรียนที่พาสันเกี่ยวกับแฟชั่น ติดต่อมาได้เลยนะคะ ถ้าตอบอะไรได้ก็จะตอบนะคะ เรื่องเตรียม portfolio ยังไงยินดีตอบคำถามนะคะ
อื ม
จะคิดราคาพิเศษไม่แพงเลยค่ะ
เฮ้ย
ยินดีต้อนรับ
หาค่าหัวคิวเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ เป็นเอเจนซี่
โอเอเจนซี่
สวัสดีค่ะยินดีไม่ว่าน้องๆจะสนใจสายขาวสายดำธุรกิจลับธุรกิจเสริมโอ๊ยไม่ใช่
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย เขามาเรียน
สนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ จะสนใจการเรียนหรือสนใจตัวพี่ทักมาได้เช่นเดียวกันค่ะ
ขายของ
ขายเก่งมากเลยอะขายไม่หยุดไม่หย่อนอะ
<laughs> ขายเก่งมากเลยอ่ะ
แล้วเจอกัน episode หน้านะคะสำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ
บ๊ายบายค่ะอ่ะเดินแบบหนึ่งรอบเดินแบบหนึ่งรอบ
เอาวัวเอาวัว Bonjour bonjour au revoir au revoir bonjour bonjour au revoir au revoir bonjour bonjour.